สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนจ้า มื้อนี้สาวชมพู่พาเข้ามาจอบป่าเห็ดยามมื้อแลงเนาะจ้าเนาะ มื้อแรกของการเข้าป่าเห็ด ป่าเห็ด 2021 จ้า เฮามาลุ้นกันว่ามื้อนี้สาวชมพู่สิได้เห็ดอีหยังบ่จ้า เพราะว่ามันก็ยังถือว่าเร็วอยู่จ้า เพราะมันเพิ่ง มื้อนี้เพิ่งวันที่ เดือนสิงหาเนาะ วันที่ 1 เองเนาะจ้าเนาะ ปกติสาวชมพู่สิเข้าป่าเห็ดประมาณอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนสิงหาเห็ดสิหลาย มาลุ้นกันว่ามื้อนี้สิมีเห็ดบ่จ้า ดินมันก็เป็นแห้งอยู่ สาวชมพู่ย่างมาเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเห็นฝนตก สาวชมพู่เลยมา ไปกันเลยจ้า เฮาไปลุ้นกันว่าสิได้เห็ดบ่เนาะจ้าพี่น้อง ไปกันเลยจ้า เดินเดินจ้า ไปเบิ่งเห็ดกันพี่น้อง เจอแล้วพี่น้องจ้า ซีซั่นเก็บเห็ด 2021 เนาะจ้า มาแล้วกับพ่อบ้านจ้า ได้แล้ว สาวชมพู่สิเบิ่งจ้า เห็ดมันปูจ้ะพี่น้องจ้า เห็ดมันปูกำลังออกเลยนี่จ้ะ บริเวณนี้ย่างเข้ามาปุ๊บก็เจอเลยจ้ะ ทุกปีเลยจ้ะเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนค่อยมาเก็บเนาะ นู่นพี่น้องกำลังงาม กำลังออกแม่นเบิดเลยเนี่ยจ้ะ ขึ้นไปนี่จ้ะ นี่ ไปนี่ก็แม่นจ้ะ นี่กำลังงามเนาะจ้ะเนาะ กำลังงามเลยพี่น้อง แล้วก็จะมีสแตนซบนู่น อยู่ข้างบนนู้นก็จะมีสแตนซบหนึ่งดอก แต่คือสิเฒ่าแล้วสแตนซบดอกนั่น ก้มเลยแล้ว เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะพี่น้อง เฮาจั่งค่อยไปข้างเทิงต่อ โอ้ สาวชมพู่เหยียบเห็ดแล้วพี่น้อง มันอยู่ต้นหญ้าน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ มาเดี๋ยวเฮามาเริ่มเก็บตรงนี้ก่อนจ้ะ นี่พี่น้อง ถุงมือสาวสีชมพูกะดึงจนขาดเนาะจ้ะเนาะ นี่ เดี๋ยว เห็ดมันปู เรามาเก็บเห็ดมันปูกันพี่น้อง กำลังออกงามๆเลยคุณพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปูกำลังงาม เก็บกองไว้ เดี๋ยวให้พ่อบ้านมาเอาใส่ถังนำพ่อบ้าน นั่นจ้ะ เห็ดมันปูกำลังออกงาม อู้ ปีนี้เห็ดมาไวเด้อพี่น้อง มื้อนี้เพิ่งวันที่ 1 สิงหาหนึ่งเห็ดมาแล้วจ้ะ ปกติสาวชมพู่ได้เข้าป่าเห็ด โอ้ย งามอีหลีจ้ะ พุ้นน่ะ สะออนนำข่อยบ่ทุเจ้าเอ้ย มาเด้อจ้ะเด้อ ใส่ถุงมือกะ ดึงถุงมือขาดพี่น้อง ว้าว มา ซีซั่นเห็ด 2021 พู้นพ่อบ้านไปเก็บให้ เก็บเห็ดให้เมียมุนเอเล่ซะเนาะพี่น้องจ้ะ นี่นี่นี่พี่น้องข้างในนี่กำลังอ่อนๆงามๆเลยเนาะจ้ะเนาะ อึ๊บ สาวชมพู่เก็บกองไว้ กองไว้ก่อนจ้ะ นี่ เก็บกองไว้ซะก่อน แนวใส่อยู่นำพ่อบ้าน ดอกงามๆ พี่น้อง หั่นน่ะ ตอนนี้ก็บ่าย 2 บ่าย 3 เด้อพี่น้อง มาเข้าป่าเห็ด บ่มีแดดจ้ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้อง สาวสีชมพูก็บ่เคยหวั่นจ้ะ เข้าป่าเห็ดเนี่ยจ้ะ สิแดด สิลม สิฝน สาวสีชมพูก็เข้าพี่น้อง พกเสื้อกันฝนมา แล้วก็เข้าป่านะจ๊ะเนาะ นี่ โอ้ย เห็ดเพิ่งออกใหม่ กำลังอ่อนๆ กำลังงามเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ สวยๆ งามๆ อุ้ย งาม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  เดี๋ยวเก็บกล่องไว้ เก็บกล่องไว้พี่น้องจ้ะ อุ้ย หมู่นี่แหมพี่น้องเอ้ย หมู่นี่แหม สิได้ตัดขาบ่เนี่ย ไปตัดขาอยู่บ้านติพี่น้องมื้อนี้ รู้สึกว่าพ่อบ้านเก็บให้บ่กัดตัดขาแน่ๆ พี่น้องเอ้ย พ่อบ้านเก็บให้ก็สิถอนใส่ถอนใส่ให้สาวสีชมพูเลยล่ะจ้ะ ฮะ โย มาม่าแฮปปี้ พ่อบ้านถามว่ามีความสุขบ่ ว่าซั่น มาพ้อเห็ด มีความสุขแล้วเนาะจ้า ว่าแต่ได้เข้าป่าเนาะจ้าเนาะ เข้าป่าเก็บเห็ดเก็บผัก โน้นเบิ่งผู้ช่วยในการเก็บเห็ด <laughs> พู้นนะจ้า เดี๋ยวเฮาเก็บเฮาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องจ้า สาวชมพู่เก็บแป๊บหนึ่งก่อน พี่น้อง บรรยากาศป่าเขาลำเนาไพรในเมืองนอกเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย สาวชมพู่เห็นอีกแล้วสองหมู่สามหมู่พี่น้อง เห็ดมันปูบ้านเฮาแหมจ้า หรืออยู่นี่คนอยู่นี่เอิ้นอันคันทะเรนเนาะ พุ้นน่ะพี่น้อง พี่น้อง อุ้ย อันนี้ก็แม่นจ้ะ ไสล่ะ กล้องมันคือบ่ซี้ใส่เห็ดให้สาวสีชมพู กล้องมันหมุนไปไสบัดนี้เนี่ย เฮ้อ <laughs> พี่น้อง นี่แม่นเบิดพี่น้อง อู้ นี่มันอยู่ในป่าหญ้านี่แม่นเบิดพี่น้องจ้า ว้าว กำลังงามๆ เลยจ้ะ วู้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  เดี๋ยวเฮาสิเก็บกล่องไว้ค่อยมาตัดขาเนาะ นี่พี่น้องจ้า แม่นเบิดเลย เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนเด้อ สาวชมพู่สิพาเบิ่ง ข้างบนนั้นก็ใช่พี่น้อง หนุนๆ อีกอุ้มหนึ่งพี่น้องจ๋า โอ้ย ว้าว ป๊าป๊า ป๊าป๊า over there also. โอ้ พี่น้อง พี่น้อง มันละขึ้นเป็นหมู่ๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ แม่นเบิดนี่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ว้าว เดี๋ยวเรามาเก็บกันเนาะ เดี๋ยวไปเก็บกับพ่อบ้านก่อน เดี๋ยวเราไปเก็บกับพ่อบ้านก่อนจ้ะ อันนี้กะ อุ้ย ว้าว เห็ดอันพริกสบหรือเห็ดหนังไก่บ้านเฮาเนาะ โอ้ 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 หักแล้วพี่น้อง โอ้ย ขาหักเลย คอหักเลย พุ้นน่ะ กำลังงามๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวเราเก็บกองไว้ เดี๋ยวค่อยมาตัดขา ไป พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ พี่น้องจ๋า ว้าว เห็ดแรก 2021 มาแล้ว มาเด้อ มาเด้อจ้ะ สะออนนำข่อยแน่บ่จ้ะ อยู่เมืองไทยเฮากะ เก็บเห็ดอีหยังเกาะ เห็ดไคเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกกำลังออกหลาย พุ้นน่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย ดอกสวยๆ น่ะ เบิ่ง เบิ่ง เห็ดหนังไก่งามอีหลี โอ้ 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 สาวสีชมพูกะเด็ดหักเบิดจ้ะ มันอยู่ในโพนเนาะจ้ะเนาะ สาวสีชมพูก็เลยหักมัน พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ย มันคือไปอยู่ในแท้ สาวชมพูสิเอาเฮ็ดจั่งใดค่อยสิบ่หักให้ข่อย พี่น้องจ๋า เฮ็ดจั่งใดค่อยสิบ่หักให้ข่อยเนี่ย โอ้ย โอ้ย หักคักๆ พี่น้องจ๋า ว้าว ว้าว พุ้นน่ะ พี่น้อง อุ้ย งาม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  พุ้นน่ะจ้ะ สวยงามมาก พุ้นน่ะ ดอกขาวๆ อวบๆ เลยจ้ะ เห็ดหนังไก่พี่น้อง เห็ดหนังไก่ อันนี้สาวชมพูเฮ็ดมันหักเนาะจ้ะเนาะ เอามันอีกก่อน ขามันอ้วนดีอยู่พุ้นแหมจ้ะ พุ้นน่ะ หักขามันหักไว้ อันนี้เฮาปิดไว้ให้มันขึ้นอีกเนาะ พุ้นพี่น้องกำลังสิขึ้นทางใน เดี๋ยว อันนี้ปิดไว้ให้มันชุ่มชื้น ให้มันชุ่มชื้น เดี๋ยวให้กลับมาเก็บตรงนี้ต่อ เดี๋ยวไปหาพ่อบ้านก่อน ไปเก็บนำพ่อบ้านเฮาก่อนจ้ะ ไปควบคุมการเก็บเห็ดของพ่อบ้านก่อน เดี๋ยวพ่อบ้านสิเก็บหญ้าใส่ถังให้เมียอีก Vad gör du, pappa? ฮะ
Plocka sopp.
Plocka sopp, plocka sopp. Är du speech? ไม่กินนะพี่น้อง แต่พาเมียมาเก็บจ้ะ เออ บ่กินดอกจ้ะ ให้พาเมียมาเก็บ มานำเมียได้ อึ๊บ เดี๋ยวเราสิเก็บกองไว้นี่ก่อนนะจ๊ะเนาะค่อยมาตัดขาทีหลัง โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องจ้ะ งามๆงามๆมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดนำกัน ดอกงามๆขาอวบๆเลยจ้ะ ว้ายเห็ดใหม่แล้วงามคักงามแน่ โอ้ยสะอ่อน สมแล้วที่แอลพ่อบ้านออกมาจ้ะ ส่งขนมเฮ็ดขนมมันเปียะเสร็จแล้วก็ ชวนพ่อบ้าน ไปย่างออกกำลังกายกันเถอะพ่อบ้านรู้ทัน ไปย่างใส่ออกกำลังกายไปย่างเก็บเห็ดภูเขาล่ะ <laughs> นี่พี่น้อง โอ้ยงาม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  เบิ่งพ่อบ้านเก็บเห็ดพุ่น เก็บกองก่อนเนาะจ้ะค่อยมานั่งตัดขา อย่าเพิ่งตกมาเด้อฝนเอ้ยให้เก็บเห็ดป่านี่เสร็จก่อน ป่านี่มาบ่ผิดหวังจ้ะ นอร์เวย์นี่อุดมสมบูรณ์อาหารการกินมากๆเลยพี่น้อง เข้าป่าเข้าโคกก็ได้ผักป่าได้เห็ดเด้อ ลงทะเลก็ได้ปลา
Norway มาก
ฮะ
Norway มากมาก
มากมาก มากมาก sopp มากมาก fish เอ้ย เก็บกองเก็บกอง เก็บกองเก็บกอง over there over there also I have I พกกับ plekk sopp også but ikke ta สาวสีชมพูนึกว่าสิบ่มีสาวสีชมพูบ่ได้เอาแนวมาใส่เด้จ้ะ มีพ่อบ้านเอากล่องใส่เป้มาคนเดียว ก็คิดว่าเห็ดมันยังบ่ออกเนาะพี่น้องก็แค่มาจอบเบิ่งที่ใดได้โอ้ย
Har du kniv, eller har jeg begge?
หืม
Har du kniv?
Nei.
Ja, du har kniv.
Ja, jeg har. เก็บกล่องก่อน จึ๊บจึ๊บ
Take care.
You can put like this. No, already broke, no need. เดี๋ยวสิพาตัดขาเห็ดพี่น้องป๊าก็ cut lower ตรงนี้ จะได้ can see นี่พี่น้อง นี่ ละจ้ะ ตัดขาเห็ดกัน ตัดขาเห็ดกัน เฝ้าตัดพี่น้อง ก่อนฝนที่ตก ต้องรีบตัดขาเห็ดแล้วก็ไปต่อ ย่านฝนตกพี่น้องจ๋า โอ้ย ขาเห็ดกำลังอวบๆอ้วนๆงามๆ โอ้ ปีนี้สามีเก็บเห็ดได้งามเลยเว้ย ป๊าป๊าฟลิงพกกระสอบละ
Ja.
อีโอนละ
Flinke.
You see นู่นน่ะ
Mm.
ทุกปี ทุกปีเก็บขี้ดิน เก็บหญ้าให้เมียนะ ปีนี้อั่นเก็บหญ้า เก็บหญ้า เก็บเห็ดเชี่ยวชาญแล้วพี่น้อง พ่อบ้านสาวสีชมพูอะ ฮู้จักปัดหญ้าออกให้เมียก็เป็น I think it's very beautiful gift for Papa, Mama also อีดา
Kanskje.
The first soap and beautiful. Butikken ก็ not beautiful like this เนี่ย
Ikke det?
Butikken very expensive and not like this. ในอันซุปเปอร์แหมพี่น้อง เห็ดอันนี้ขายแพงแพง แล้วก็บ่งามจังซี่ซ้ำเด้อ พอดีเลยมามื้อนี้พี่น้อง คันสาวสีชมพูมาอาทิตย์หน้านี่เอ้ย เห็ดเฒ่าพอดีนี่ บานเฒ่า ส่ำนี้กำลังแซ่บนะจ๊ะเนาะ ปีนี้ไม่มีตะกร้าเก็บเห็ดเลย ตะกร้าพัง Maybe there. Still continue there. ไปเดินต่อ อ่ะ ไป เอ้า อู้ มามาคาเมล่า โอ้ โอ้ย เตะขี้เห็ดถิ่มก็บ่เบิ่งกล้องเมียเด้พี่น้อง นี่มาเอาอุ้มนี่ต่อจ้ะ สาวชมพู่เก็บกองไว้เอ็น โอเค ป๊าป๊าพกกระดะ โอเค มามาหา เราบอกว่าเราเห็นอยู่พุ้นก็เลยบอกว่า เออ เก็บโลดน้องคุณ เดี๋ยวเมียสิมาเก็บตรงนี้ท่า ค่อยมาตัด เก็บกองกอง โอ้ย ปวดเยี่ยวก็บ่อยากเยี่ยวพี่น้อง เห็นเห็ด บ่มีฮอดเวลาสิเยี่ยวบัดนี้เนี่ย โอ้ย เห็ดขาเห็ดหัก บ่แม่นมีแต่คนไทยมาเก็บเด้พี่น้อง ต่างชาติก็มาเก็บคือกัน คนบ้านนี้ก็มาเก็บ เขาเจ้าก็กินเนาะ เห็ดอันนี้เนาะจ้ะ บางคนก็กินสแตนโซบอยู่ แวบๆ เข้าป่าเห็ดยามมื้อแลงจ้ะ เก็บเห็ดมันปูนี่ก็บ่ม่วนส่ำเก็บเห็ดเผิ้งใหญ่เด้อพี่น้อง เก็บเห็ดเผิ้งใหญ่มันขาใหญ่ อวบๆ เนาะ ตัดขาเห็ดดัง อุ้ย ม่วนหลาย เก็บเห็ดเผิ้งใหญ่ โอ้ เห็ดขาเห็ดหักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ หรือคนนอร์เวย์เรียกว่า piggsopp ข้างล่างเห็ดมันสิเป็นคือรังผึ้งนี่แหมจ้ะ สาวชมพู่บ่เอาดอกอันนี้ สาวชมพู่เอาไปสิปัดออกเลยเนี่ย รังผึ้งตรงนี้ นี่ปาดมันออกหล่นค่อยบ่ไปเฮ็ดให้เห็ดเฮาอันนี่นะจ้ะ ลูกมันออกเบิด เห็ดอันนี้แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ ตำแจ่วก็แซ่บแหม เห็ดอันนี้อบๆ แล้วก็มาตำแจ่วเนาะ เห็ด โอ้ เห็ดผัดก็แซ่บจ้ะ จะตำแจ่วจะผัดก็อร่อย อร่อยทุกเมนูเด้อ พ่อบ้านไปพ้อเห็ดบ่สนใจเมียแล้วพี่น้อง เก็บอยู่ผู้เดียวเทิงหมด กัน สาวชมพู่ก็ย้าน ย้านเห็บย้านหมัด แต่สาวชมพู่ก็มักหลายเข้าป่าเห็ดเนี่ยจ้ะ ย้านเห็ดแต่ก็เข้าอยู่ เสียงฝนหรือเสียงลมเนาะพี่น้อง อย่าให้เป็นเสียงฝนเด้อ คือจั่งเข้าป่าอยู่ในบ้านเฮาเลย Vind og regn kommer น่ะ I hear rain เหรอป๊า Vind เหรอ โอเค ย้านฝนตกเนาะพี่น้อง ฝนตก คันฝนตกบ่แม่นย้านหยังเด้ ย้านถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้เนาะ Kommer hit นะป๊าป๊า Kommer hit นะ มาเอาเห็ดใส่กระป๋อง ย่างต่อพี่น้อง ป่านอร์เวย์ก็จั่งซี้ล่ะบ่ฮก โอ้ยพี่น้อง สายตาอันเฉียบของสาวชมพูมองไปเห็นอีกแล้ว เหลืองอร่ามข้างหน้าเรา เห็ดมันปูพี่น้อง เดินมาแล้วก็เจอเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า ร่องน้ำตรงนี้ขึ้นทุกปีอีหลีเนาะจ้ะ นี่ๆ กำลังอวบๆ แล้วจ้ะ นี่ๆ พี่น้อง อุ้ย ไหนขึ้นไปดูกันสิ แม่นเบิดนี่จ้ะ นี่ เหลืองๆ นี่เห็ดแล้วพี่น้องเนาะ นี่ๆๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ย กำลังขาอวบๆ เลยเด้อพี่น้อง นี่ๆ สาวชมพูสิพีให้เบิ่งเนาะ ขาอวบๆ หมุนแม่นเบิดจ้ะ นี่ เห็ดคันทะเลนพี่น้อง เห็ดคันทะเลน หรือเห็ดมันปูบ้านเฮา มา มา เฮามาเก็บกันเลย ให้พ่อบ้านเก็บข้างล่างนำก้นมา มื้อนี้เอาอันเดียว ซุมตัวน้อยๆ สาวชมพูสิพาเอาไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ค่อยมาเก็บใหม่ กำลังดอกแซ่บสำหรับสาวสีชมพูเลยจ้ะ ถ้าดอกได้น้อยหลายกะ เฮาก็สิบ่ทันได้เก็บเนาะพี่น้อง เฮาสิเอาไว้ก่อน นี่นะ ถอดแว่นตาจักหน่อยก่อน เก็บ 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 อันน้อยๆ สิเอามันไว้ก่อนพี่น้อง โอ้ย จะมันไปเกิดอยู่ใต้อัน อีหยังก็พี่น้อง ใต้ฮากไม้ ดึงฮากไม้ขึ้นก็สิพังแล้วบัดนี้ นี่ เก็บกองไว้ค่อยตัดใส่คู่กัน เลือกเก็บเอาดอกมันโตสักหน่อยก่อน โอ้ กำลังเหลืองงาม กำลังเหลืองสวย ช่วงนี้อย่าเบื่อกันเด้อจ้ะ สิพาเข้าตะป่าเห็ด เริ่มเข้าป่าเห็ดแล้วเด้จ้าบัดนี้ เฮ็ดงานอีกอาทิตย์หนึ่งก็สิได้หยุดพักร้อนแล้วเนาะ บัดทีนี้แฮ่งสิเข้าตะป่าเห็ดบัดนี้จ้ะ พักร้อนปีนี้บ่มีแพลนไปทางใดเลย บ่รู้สิไปเที่ยวทางใด กลับเมืองไทยก็กลับบ่ได้ 2 ปีพักร้อนแล้วจ้ะ กลับไทยบ่ได้ โอ้ย ดอกกำลังงามๆ พุ้นจ้ะ ดอกกำลังงามอีหลี อันน้อยๆ นี่สาวชมพู่จะเอาไว้ก่อน ในนี้ได้เป็นจั่งใด ขาอ้วนบ่ เมื่อสิเอาไว้ก่อนพี่น้อง ไว้ก่อนมาเอาใหม่ติ ที่รักจ้า
Heia! Soppings.
<laughs>
Hunting soppings.
เห็ดมันปู ไทยนามเห็ดมันปู
เห็ดมันปู
Ja. Norge Kantarell. Kantarell เหรอ
Kantarell.
Kantarell i Thailand เห็ดมันปู เห็ดหนังไก่ พ่อบ้านเก็บเห็ดหนังไก่ สาวชมพู่เหลียวขึ้นไปเห็นเห็ดอันมันปูแวบๆ พุ้นพี่น้อง เห็ดมันปูมันมักขึ้นมาตรงน้ำไหล มันแล้วงาม มันชุ่มชื่น อุ้ย Upstairs โซป้าป้า ฮู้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  นี่พี่น้อง ตรงนี้แม่นเบิด ข้างเทิงไปอีกแฮ่งเหลืองงามพุ้นน่ะพี่น้อง ว้าย เดี๋ยวเฮาเก็บตรงนี้กันค่อยย่างไปข้างเทิงพี่น้อง เก็บเวิ้งนี้ก่อน เอ้ย มา มา เดี๋ยวสาวชมพู่เก็บกันด้วยจ้ะแป๊บนึง ดอกน้อยๆ เฮาก็เก็บไว้ก่อนเนาะพี่น้องจ๋า ไปต่อ ไปต่อ อุ้ย เหลืองงาม เดี๋ยวสาวชมพู่สิกลับกล้องไปให้เบิ่งพี่น้อง พู้นข้างหน้าสาวสีชมพูพุ้นจ้ะ นี่เพิ่งเก็บตรงนี้เสร็จแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาก็เห็นโลดเด้นี่จ้ะ พุ้นน่ะ อุ้ย ตรงนี้แหม ขาอ้วนงาม ขาอ้วนงามเลยพี่น้อง หม่องนี้ โอ้ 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 ฝนก็กำลังสิลง อายะ พุ้น พุ้นพี่น้อง ขาอวบๆ งามๆ เลยจ้ะ เก็บกัน ปีนี้ก็สิลืมมีดไว้ป่าอีกบ่เนี่ย วางมีดเก็บเห็ดแล้วก็ลืมมีดดีดี มาเก็บ มาเก็บ มาเก็บเห็ดกัน อุ้ย ดอกสวยๆ งามๆ กำลังงาม กำลังงาม ทากกำลังสิมากินก่อนเฮาแล้วพี่น้อง เอ้ย คนกับทากก็แย่งกันกินเด้อเห็ด เฮ้ย สะออน ถามว่ามักกินปานใดก็บ่มักปานใดดอกพี่น้อง แหกมัน มันแหกละมัน มาเก็บมันละม่วน อยู่เมืองไทยสาวชมพู่ก็บ่เคยไปหาเก็บเห็ดเด้จ้ะ เนี่ย เพิ่งมาเคยมาหาเก็บอยู่เมืองนอกนี่ล่ะพี่น้อง ให้พ่อบ้านเก็บตรงนั้นขึ้นมา แม่นเบิดนี่จ้ะ เห็ดมันปู โอ้ เลน ฝนตกใส่แล้ว เอ้า พี่น้อง เดี๋ยวสาวชมพู่สิฟ้าวเก็บเห็ดเด้อ ฝนลงเม็ดแล้วแหมจ้ะ ฝนก็ตกไล่กันละบาดนี่นะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บกล้อง ฟ้าวเก็บเห็ดก่อน พี่น้องจ้า ฝนไล่ทางแล้วจ้ะ พี่น้องจ้า ฝนไล่ทาง สาวสีชมพูสิได้กลับ เห็ดแรกของปี 2021 พี่น้อง ก็พอได้แกงอยู่เด้พี่น้อง บ่แม่นพอได้แกง ได้กล่องหนึ่ง เห็ด คนนอร์เวย์เรียกว่าเห็ดคันทาเรน คันทาเรน แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นเห็ดมันปูเนาะพี่น้อง แล้วสาวชมพู่ก็ได้เห็ด เห็ดอีหยังนะ เห็ดหนังไก่ เห็ดพริกสบไปนำจ้า เห็ดมันปูกำลังงาม กำลังงามพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง นี่นี่นี่ ดอกงามๆ อวบๆ ขาอ้วนๆ ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวสิพาไปแกงกินพี่น้อง โอ้ย กำลังงาม นึกว่าแม่นสิบ่ได้ สาวชมพู่ก็บ่ได้เอาแนวมาใส่ มีแต่พ่อบ้านเอากล่องนี้ใส่เป้ลงมาเนาะจ้าเนาะ ก็ได้เห็ดไปนี่ล่ะจ้ะ เห็ดที่ได้ไป ก็สิแบ่งไปให้ย่านำเนาะจ้าเนาะ เห็ดแรกเนาะ เพราะว่าปู่กับย่ากินอยู่เห็ดคันทาเรน เขาเจ้าก็เฮ็ดอาหารฝรั่งกิน สาวชมพู่ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าที่มาเก็บเห็ดนำกันมื้อนี้จ้า มื้อนี้สิกลับบ้านแล้ว ฝนกำลังตกรินปล่อยๆ เลย สิพากันกลับบ้าน ย่างได้น้อยเดียวหนึ่งจ้า สาวชมพู่ขอบคุณหลายๆ จ้า ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาหาสาวสีชมพูเนาะจ้าเนาะ สาวชมพู่ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า